อือหือ สวัสดีครับผม หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะครับ ผมพาไปเดินดูมุมถ่ายภาพต่างๆ ในงาน RakDok LaLagoon มาแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย คราวนี้เป็นกลับมาเรื่องเดิมฮะ เรื่องกินครับ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันที่นี่สักมื้อหนึ่งว่าบรรยากาศแล้วก็อาหารเป็นยังไงบ้างนะครับ เข้ามาเริ่มต้นนะฮะ เราก็จะต้องมาซื้อบัตรตรงนี้นะครับ นี่
ค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะ วัดอุณหภูมิก่อน
ค่ะ
อ่า ซื้อบัตรนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะสักครู่นะคะ
ครับผม นี่เราจะได้บัตรอย่างนี้มานะ ลองเงินทอน
บัตรอันนี้จะสามารถนำไปแลกเอ่อนำไปรับเครื่องดื่มได้นะคะเป็นชาดอกไม้นะคะ
อ๋อครับผม ชาดอกไม้นะใช้ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้ตรงนี้ โอเค
เอาอยู่ซ้ายมือนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ ตัวบัตรนี้นะฮะ เราเอาไปใช้แลกชาดอกไม้ได้นะครับ เฮ้ย เป็น ในนี้เหมือนดูทำเหมือนเป็นหมู่บ้านนะ อ่า อันนี้จะเป็นร้านของหวานนะครับ ร้านกาแฟ ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับใช้แลกชาดอกไม้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาหาอะไรทานกันก่อนนะครับ ด้านนี้ มีอะไรกินบ้าง
มี
อ่า นี่ตรงนี้ตรงนี้
มาม่าต้มยำทะเลมาม่าต้มยำค่ะ
เอาต้มยำทะเลครับ ต้มยำทะเล
โอเคได้เลยหนึ่งนะคะ
ครับผม หนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้นะ เราก็มาแลกชาดอกไม้กันก่อนนะครับ อันนี้ครับผม มีชาอะไรบ้างครับ
เป็นชาค่ะแล้วก็จะเป็นกลิ่นดอกไม้ค่ะเดี๋ยวเลือกลองดมก่อนได้นะ
อ๋อ อ๋อมีให้ลองดมด้วยนะครับ นี่ครับ มีให้ลองดมด้วยนะ เราจะดมรู้เรื่องไหมเนี่ย ต้องเปิดไหม อืม อืม เราอธิบายยังไงดี
จะเป็นกลิ่นดอกไม้
โอเคครับ ผมว่าผมชอบอันนี้
ได้ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
เอ่อ แดนแดกครับผม
คุณแดนเนี่ย
แดนแดกครับ ระหว่างนี้เรามาดูบรรยากาศด้านนี้กันก่อน นี่ครับผม ตัวร้านนะฮะ ก็ที่นี่จะเป็นเรียกว่าบึงไมตรีจิตนะครับ ก็เนี่ยโอ้โหเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย อากาศดี อ่านะครับ หลัง ทีนี้เราก็ ฮะอ่าได้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่หวานเติมไซรัปเพิ่มได้
อ๋อได้ครับผม นี่นะบัตรก็จะเหลือหนึ่งขั้วแล้ว ไปครับ เราไปนั่งกันอึ๊บ ครับ ได้ชามาแล้ว นี่ครับในส่วนของที่นั่ง เนี่ยนะครับ พอสัก หลังเที่ยงตรงเนี้ย เหมือนจะร้อนจริงๆมันร่มมากเลยนะ เพราะว่า มีตรงนี้เป็นเอ่อสสวนยูคาลิปตัสนะครับ แล้วก็ นี่ดูที่นั่งตรงนี้ครับ ดูนั่งสบายมากเลย ตรงไหนดี อ่ะ ตรงนี้ละกัน ดูจะวิวดี อ่ะ อ่าครับ ตอนนี้มาม่าผมก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จหรือยัง ได้แล้ว โอเค โอ้ โอ้ ต้มยำ อือหือ หรูหรามาก หนึ่งร้อยเก้าบาท โอ้ โอเคครับ ถ้าปรุงก็คือเราต้องปรุงตรงนี้ไปเลยนะ แอบชอบมะนาว ขอมะนาวเพิ่ม อ่า มาแล้ว โต๊ะของเรานะครับ โอเค อ้าว ผิดโต๊ะ ไม่เป็นไร เอามานี่ อ่า เอาละครับ เราก็มาเริ่มกันที่เครื่องดื่มของที่นี่ก่อนเลยนะครับ ที่เป็น signature นะครับ อ่า เราก็ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นชาดอกไม้นะครับ ที่เราแลกเข้ามานะครับ ชิมสิ อืม อันนี้เนี่ย เเท่าที่ผมไปดูในฉลากเนี่ยที่ผมเลือกมาคือ Mix Berry นะครับ ก็ จะเป็นชาดอกไม้นะฮะ แล้วก็ นั่นแหละก็มีกลิ่นเบอร์รี่อย่างที่ผมรู้สึกได้เลย ก็คือมีพวก ราสเบอร์รี่หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ สดชื่นดีครับ สดชื่นดี เข้ากับบรรยากาศมาก ตอนนี้ลมก็พัดเรื่อยๆนะ ก็ คล้ายๆนั่งกินริมทะเลเหมือนกัน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน อ่าจานหลักของเรานะครับ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวผมขอวาง Steadicam ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูกันใหม่ โอเคครับสำหรับอ่า มาม่าทะเลนะฮะชามนี้นะหนึ่งร้อยเก้าบาท นะครับ นี่อันนี้ที่ชอบมากก่อนก่อนอื่นเลยที่เห็นแล้วติดตามมากคือเขาให้พริกกรอบมาด้วยนะ อันเนี้ย โอ้น่ากินน่ากินเดี๋ยวขอเคี้ยวเล่นอันหนึ่งชอบกินมากเลย อืม อืมอุ้ยมีไข่ แล้วก็ มีเห็ดนะฮะหมูสับ กุ้งกุ้ง โอ้โหกุ้งหลายตัวด้วย นะมีกุ้ง ปลา เฮ้ยเยอะเยอะ อ้าวมีเบคอนมาด้วยนะ อืมเฮ้ยกุ้งอืออ่ะเดี๋ยวขอ อ่ะเดี๋ยวกินจริงๆละขอ บีบมะนาวก่อน อือหือ ปรุงตั้งแต่ก่อนชิมแต่คิดว่า ชอบกินรสจัดอยู่แล้ว อืม โอ้ อืม น่ากินมาก ดูครับ อืม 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 รสจัดดีมากครับผม นี่นะครับก็ เรียกได้ว่าอาหารหลักร้อยนะครับ วิวหลักล้านจริงๆครับ ตรงนี้เพลินมาก อ่า หมดเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมยังอยากกินอีก คือมันก็เยอะนะ แต่คนกินเยอะ ทีนี้นะฮะ เราก็มีร้าน ยำอยู่ตรงนี้ เราจะลองให้ได้ ร้านละเมนู สวัสดีครับ มีอะไรบ้างเอ่ย
มีหลายยำเลย
อ่า นี่ครับ
ยำหมูยอ
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย นี่โอ้ยมีตัวอย่าง มีตัวอย่าง อือหือ
หมูยอชิ้นโตๆเลยค่ะ
ฮะ นี่คือ นี่คือที่หนึ่งที่เหรอครับ
ใช่
เยอะอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้ ยำหมูยอยำไส้กรอก ยำกุ้งสด กุ้งทูโทน โอ้ยมีหมูยอไข่แดงด้วย ปลาหมึก ยำปลาหมึกครับที่หนึ่งครับ นู่นแม่ครัวเข้าครัวไปแล้ว
ใส่ปลาร้าไหมคะ
เต็มที่ครับผม
เอาเผ็ดระดับไหนดีคะ น้อยปานกลางมาก
เอา เอามากได้เลยครับผม อ๋อ อือหือ แค่เห็นน้ำยำก็กลืนน้ำลายแล้วเนี่ย <laughs> แล้ว อือหือปลาหมึก มาแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
ยำปลาหมึกยั่ว
ยำปลาหมึกยั่วๆได้เลย
ๆช้อนส้อม
<laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวกินเสร็จไปจ่ายเนาะ
โอเค
จ้า ขอบคุณครับ ยำปลาหมึกนะครับ โอ้ย เห็นน้ำก็แบบ กลืนน้ำลายแล้วอะ <laughs> โอ้โห ลองยำ ปลาหมึกนะครับ อืม จริงๆนี่คือถ้าได้กลิ่นน้ำนะจะแบบว่า อื้อหือน้ำลายแตก มา อืม เอาล่ะครับ ก็ กินหมดทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ ขอจบรีวิวก่อนครับ ตอนนี้อิ่มมากๆเลย ตอนอิ่มตั้งแต่จานแรกแล้วล่ะ แต่ว่า อยากกินยำฮะ เป็นคนชอบกินรสจัดนะครับ ก็ ฝากที่นี่นะครับ ว่าถ้าใครมานะฮะ ก็ มาทานอาหารนะครับ มาเที่ยวมาถ่ายรูปได้เลย ช่วงเย็นๆนะครับกับช่วงเช้าๆผมบอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆนะครับ อยู่ที่บึงไมตรีจิตนะครับ ทางแถวๆมีนบุรีนะครับ ขับรถมาไม่ไกลครับผม อ่าวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปแนะนำเมนูจากแดนแดก ฝากกดไลค์ Subscribe ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม